มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้วมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาโครงการเราชนะมือนี้ครับเงินเข้า สองพัน บาทสองกลุ่มที่โชคดีพร้อมตารางการโอนเงินงวดต่อไปสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนารวมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาห้องกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับพี่น้องครับเช้านี้เจอกันในช่วงเช้าๆนะครับของวันพฤหัสที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่กับผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าหลังจากบ่ได้ลงคลิปมาหลายมือนะครับพี่น้องครับเนื่องจากทางบ้านนะครับทางพระสงฆ์องค์เจ้านะครับเพิ่นได้มีการมรณภาพอยู่ทางวัดนะครับดังนั้นทางตัวกับผมเองจึงได้นะครับทำงานนะครับและซอยเหลืองานในวัดนะครับมื้อนี้ก็กลับมาพร้อมที่จะลงข้อมูลข่าวสารลงคลิปให้กับพี่น้องเกษตรกรรวมถึงพี่น้องประชาชนสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับเป็นโครงการเราชนะนะครับซึ่งตอนนี้รัฐบาลพร้อมโอนนะครับสำหรับโครงการเราชนะให้กับกลุ่มสองและกลุ่มสามที่ได้รับสิทธิ์เยียวยางวดแรก สองพัน บาทซึ่งเริ่มใส่นะครับมื้อนี้หกโมงเช้าเป็นต้นไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสี่ครับ เฟซบุ๊ก กรมประชาสัมพันธ์เพิ่นได้โพสต์ข้อความแจ้งเตือนนะครับผู้ได้รับสิทธิ์เราชนะว่าโครงการเราชนะเงินเข้ามื้อนี้ครับงวดแรก สองพัน บาทหลังจากที่กระทรวงการคลังได้แถลงนโยบายมาตรการเยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่กับมาตรการเราชนะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับได้รับเงินเยียวยาในโครงการเราชนะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มก็คือหนึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสองผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งผู้เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันและกลุ่มที่สามครับกลุ่มที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์บ่มีข้อมูลในฐานข้อมูลซึ่งกลุ่มที่สามครับเป็นกลุ่มเดียวที่จะต้องมีการลงทะเบียนใหม่ตามที่ได้เปิดลงทะเบียนกันไปแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นประชาชนที่อยู่ในกลุ่มที่สามครับจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อยืนยันตัวตนให้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อรอรับเงินจากโครงการเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังขณะที่กลุ่มที่สองครับคือกลุ่มที่รัฐบาลมีข้อมูลอยู่แล้วเนื่องจากเคยสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและโครงการเราเที่ยวด้วยกันมาก่อนโดยในมือนี้ครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามทางรัฐบาลจะโอนเงินเข้านะครับให้กับโครงการเราชนะงวดแรกจำนวน สองพัน บาทสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะแล้วนะครับอย่าลืมที่จะกดสิทธิ์ยืนยันผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อยโดยเงินจำนวน สองพัน บาทที่รัฐบาลจะโอนให้ในมือนี้นะครับพี่น้องประชาชนสามารถเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับโดยบ่จำกัดจำนวนเงินที่ใส่ในแต่ละมือและสามารถใช้เงินทั้งเบิดได้นะครับจนไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ โดยพี่น้องสามารถใช้จ่ายนะครับ กับร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและโครงการเราชนะทั้งเบิด สำหรับขั้นตอนการกดรับเงิน เจ็ดพัน บาท ผ่านทางแบนเนอร์โครงการเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังคือ หนึ่งครับเลือกเมนูเราชนะ สอง กดยอมรับเงื่อนไข สาม เลือกจังหวัดที่พักอาศัยปัจจุบันอยู่นะครับและสี่ครับยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบัน และห้าครับเข้าสู่หน้าเราชนะ ส่วนตารางการโอนเงินครับเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังผ่านโครงการเราชนะงวดถัดไปครับก็มีดังนี้ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์หกสี่ครับโอนอีก หนึ่งพัน บาท สี่มีนาคมหกสี่ครับโอนอีก หนึ่งพัน บาท สิบเอ็ดมีนาคมหกสี่โอนอีก หนึ่งพัน บาท สิบแปดมีนาคมหกสี่โอนอีก หนึ่งพัน บาทและยี่สิบห้ามีนาคมหกสี่ครับโอนอีก หนึ่งพัน บาท และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารสำหรับคลิปนี้นะครับที่นำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับมาแจ้งเตือนบอกกล่าวพี่น้องนะครับว่าเงินเข้านะครับมื้อนี้หกโมงเช้าเป็นต้นไปสำหรับพี่น้องที่ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะรับเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับซึ่งมื้อนี้รับไปก่อน สองพัน บาทหลังจากนั้นนะครับทุกอาทิตย์นะครับจะได้รับอาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาท จะได้เลยก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องนะครับให้ได้รับสิทธิ์รับการเยียวยาจากทางรัฐบาลกันทุกผู้ทุกคน ก็สำหรับพี่น้องนะครับเมื่อมึงคลิปนี้แล้วที่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปนั่นเด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็ได้ฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ